I will fight the enemy of my country. Protect my people. I will sacrifice my life to protect my country sovereignty and monarchy. I will protect the fallen, comrade dead or injured, because I am a soldier of the Royal Thai Army. เกิดบนแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดี ท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ ที่เป็นใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแผ่นดิน ชาติกษัตริย์สุดทนไว้ ปณิธานในหัวใจคงเอาไว้ไม่ใครมาย่ำยี อยู่อย่างจงรัก